นักเรียนเบื่อกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย มันยืดยาดหน่อยเนาะ นี่อย่าดูความเรียบง่ายที่สูงส่ง โอ้นี่จ้ะความเรียบง่ายที่สูงส่ง แบบนักบวช นี่เลยจ้ะ จัดบรรพชาสามเณรอย่างต่อเนื่อง เออนี่หัว <laughs> เมียไว้ให้โกน <laughs> นี่นะ <laughs> ครูวิจัยยังชื่นชมกับ มินมา ชาวทวายนะ เออพ่อแม่ <laughs> จับลูกลูกหญิงลูกชายโกนหัวส่งเข้าวัด ให้ไปอบรมเรียนวัฒนธรรมชาวพุทธ เรียนพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ยังเยาว์วัย อย่างนี้นี่จะมีความรักเทิดทูนบูชาพระพุทธศาสนามากแล้วก็จะหวงแหนมากเลย นี่กำลังทำอย่างถูกหลักวิชา นี่จ้ะปลงผมเองเลยโกนเองเลย นี่ โอ้โหสุดยอดเลยเด็กๆก็มีบุญเนาะ ที่พระอาจารย์จับหัวจับผม จับมีดโกนนี่ ต่อไปจะได้ นี่นะมีชีวิตที่สูงส่งเป็นเทือกเขาเหล่ากองสมณะนี่จ้า สาธุจ้า นักเรียนปลื้มไหม เห็นไหมจ้าเนี่ยนี่ไง ดูสิที่อบรมท่านเรียบง่ายแต่สูงส่ง นั่นจ้า นี่สมถะสันโดษแต่สูงส่งเห็นไหมจ้าน่ะ นี่ ปลงผมเองเลยเด็กๆนี่หัวมีบุญมาก <laughs> เออ นี่แล้วก็ ลุยทุกบุญเลยนี่นะจ๊ะ ทำทุกโครงการเพราะการสร้างศีลธรรมรอช้าไม่ได้ สาธุจ้า เนี่ยครูผู้ใหญ่ชอบมากถูกหลักวิชาถูกหลักวิชาเลยนี่จ้า สาธุสาธุสา เห็นไหมจ้าชีวิตที่เรียบง่ายแต่สูงส่งเห็นไหม นี่นักรบกองทัพธรรมนะจ๊ะขุดรบพระนิพพานนี่แหละจ้ะไปทำปฏิบัติภารกิจอย่างนี้ ทุกศูนย์ดูกันอยู่หรือเปล่าจ้า นี่จ้ะ ชาวสุรินทร์ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา แต่มีค่านิยมในเรื่องการดื่มสุรา จะได้รับขนานนามว่า มาสุรินทร์ต้องกินสุรา คือเขาเขียนว่ามานะ อ่าอ่ามาเนี่ยต้องกินเวลาเนี่ย โอ้ นี่เอาเฉพาะ ตอนมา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 แค่นั้น ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น นักเรียนนี่ เดี๋ยวเอาฟังเพลงโกนโกนหน่อยไม่ใช่ โกน ไม่ใช่
น เรื่องจัวเรื่องเพอโอยเลงสักคลาโกน อ๋อกิจีมันายดอลจะโดนก็ย้อนแต่โกนเพอสรา โอ้แม่สมพองบานโอยน้องอา อ๋อโอ้ชบจัวชบเพิ่งเต่าทลา เพื่องา อายุ เวงโก โกน เลงจงเลงพระอ้อยพลิสนคลังโกนิสรอกจีจีดลจะโดนย้อนโกนเพิ่งสรากึงเฮงต้องใหญ่กึงเฮงว่าต้องตาทาโกนมานายอาณาเพอสรามันเกยชบเมียสรองเนียงเสรโอเมก็ตั้งสอบเพิ่งสีมันเดลจอบจัวปังเห็นสบายเนียงลวงสรูลตาพงเจนโดนตาแค่เป็นเดยขเมรสรูวังเอาท่าอย่างเจ๊โกโนวกมขังกอมสันลองสันลังขังน้องเอาเลยบาทาโกนชุบชีวิตนังสองสบายจือปีเอาปุมานายยังไม่สายเกินการโอ้ยคอมเธอรัวเวียเตือบน้องเมียนบานมันปะบารำคาญน้องกะซีระน้องสราโรคตับโรคมะเร็งมันก็ไม่มีมาโอ้ยพิจารณาเต้าจังว่าโกนเจ้า โอ้งาเอ้ย เอาสมโอ้ยชบตั้งอาซออาขเมาเพราะไอ้สิ่งมึนเมาทำให้เขาปัญญาผสมสตางสร้างตัวเจเจียงว่าติงสราสร้างภูมิปัญญาโอ้ยไอ้ตาโนมือพอง โอนเอ้ย
เนยแม่นึงสมปรือดาวตั้งก่อนสาก่อนขมเมาเจ้าปรอกข้างเจ้าสไร นอตั้งประปนตั้งประไดตายายข้างเรลขเนียง นอก่อนก่อนเอ้ยอ้อยสร้างแต่ความเจียง โกนโกนรัลขเนียง อ้อยจื้อเปียแม่เอาประดาวเง เอิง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  เลิกเล่าเผาบุรีสิ่งนี้ให้ทิ้งไปอนาคตจะสดใสจันไรก็ไม่มีช่วยเทพจะรักษาบ้านช่องจะสุขีเงินทองก็มากมีสุขีกันทวนหน้าเททิ้งไปเลยลูกเอ๋ยน้ำสุราเสียดายวันเวลากันทำมาหากินถึงแม้ขวดจะสวยแต่ชีวิตมีมนทินราคีรากินเพราะกินของมึนเมาหุงรีมวนกลมสังคมรังกีเราเอาเงินไปเผามัวเมาทำไมกันเลิกถ้าเลิกเลิกซะถ้าคุณรักชีวานอย่ากินอย่าเสพเลยมันสร้างขวัญให้ตัวเองให้ครอบครัวให้สังคม ถึงแม้ขวดจะสวยแต่ชีวิตมีมนทินราคีรากินเพราะกินของมึนเมาหุงรีมวนกลมสังคมรังกีเราเอาเงินไปเผามัวเมาทำไมกันเลิกถ้าเลิกเลิกซะถ้าคุณรักชีวานอย่ากินอย่าเสพเลยมันสร้างขวัญให้ตัวเองให้ครอบครัวให้สังคม
ซึ่งกับผมและทีมงานเห็นว่าถ้าช้าอาจจะไม่ทันการ จึงตั้งเป้าที่จะนำหลักธรรมและการปฏิบัติธรรมให้เข้าไปอยู่ในใจชาวสุรินทร์ ให้ได้มากที่สุด จะได้เปลี่ยนเป็นคนสุรินทร์ไม่กินสุรา จะได้เป็นเทวดาสุรินทร์ ที่ผ่านมาเราก็เอาทุกโครงการหลวงพ่อเข้าไปสอน แล้วก็มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นประจำสัปดาห์กว่ายี่สิบชุมชน สาธุจ้ะ มีคนมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำหลายร้อยคน สาธุจ้ะจัดอบรมนักเรียนนักศึกษาทั้งในและนอกสถานที่ปีละหลายพันคนเลยครับสาธุสาธุสาธุ เห็นไหม นี่ผลบุญผลงานของท่านนี่นะ ปัจจุบันชุมชนมีส่วนร่วมกับโครงการศูนย์อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำได้แบบนี้จะว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อย แต่มีความสุขมากกว่า ภูมิใจมาก ที่ทำให้เด็กและชาวบ้านมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สาธุจ้ะ และซึ้งในพระคุณของหลวงพ่ออย่างสุดหัวใจ แต่โอกาสผมได้บุญได้บารมีก้อนใหญ่ติดตัวไปครับ หลวงพ่อครับ ขอเปิดเพลงนี้นะครับ เอาก็เอาเอา
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังรวนเร พอเราเฝ้าโอละเฮกล่อมลูกแม่เกเร ไม่ห่างหันเหไปจนไกล
หล่อเลี้ยงด้วยคำสัมมาอรหัง พ่อปลูกฝังด้วยธรรมคำสอนของพระจอมไตรเติบโตเล็กจนใหญ่นี่แหละนะน้ำใจ ที่พ่อได้สอนเราเข้าถึงธรรม
ควรคิดพินิจ ให้ดี
ถ้อยคำพ่อนี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าพ่อจ้าพ่อสอนให้ลูกชื่นชมรักในการสั่งสมบ่มบารมี ให้เป็นอาจิน
พ่อย้ำทำให้สัมมาอรหัง พ่อปลูกฝังให้ทำใจใสด้วยธรรมลังริน
บทเรียนภาคเพียรไม่สิ้นลูกใจไร้มนทิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณพ่อเอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี
ถ้อยคำพอนี้จะมีอะไรเหมาะสม
โอ้ว่าพ่อจ้าพ่อสอนให้ลูกชื่นชมรักในการสั่งสมบ่มบารมี ให้เป็นอาจิน
พ่อย้ำทำให้สัมมาอรหัง พ่อปลูกฝังให้ทำใจใสด้วยธรรมลังริน
บทเรียนภาคเพียรไม่สิ้นลูกใจไร้มนทิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณพ่อเอ๋ย
อืม ดูกันทุกศูนย์อบรมหรือเปล่าจ้า ปลื้มไหม จ้านี่ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ที่สร้างคนดีมีศีลธรรม คืนสู่สังคมอย่างต่อเนื่องนี่จ้ะ สาธุสุดยอดเลย หลวงพ่อครับ ผมน่ะเคยฟังหลวงพี่เรื่องแรกๆท่านเล่าประสบการณ์ แต่เคยขึ้นไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อบนดอยสุเทพปุย บนภูกระดึง แต่ผมฝันอยากมีโอกาสได้นั่งสมาธิ กับหลวงพ่อแบบนั้นสักครั้งหนึ่ง นี่เนาะ ฝันมานานเป็นสิบปีเลยครับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ฝันก็เป็นจริง นี่เนาะ แล้วหลวงพ่อเมตตาให้หัวหน้าศูนย์มานั่งสมาธิ ที่อาสรมพุทธบุตรแก้ว หลวงพ่อก็เมตตามาสอนธรรมะเองด้วย ผมปลื้มมากๆเลยครับ ยังมีแรงใจพร้อมลุยทุกภารกิจแบบสุดกำลังเลยครับ สาธุเจ้าโอ้ไหนใครเคยขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่ภูกระดึงบ้างจ๊ะ เอามีเหมือนกันเหรอ เอามีเนาะ อ่าเดี๋ยวจะให้ทบทวนความหลังภูกระดึงนี่นะ
เขาภูกระดึงเสน่ห์ตรึงใจ จริง สันฐานมันดังกระดิ่งทับลา สูงล้ำดังค นภาสูงลิ้วทิวทัศน์ตื่นตาสวยกว่าเทวาสรรสร้าง หนทางขึ้นลงไม่เรียบแต่ชวนเพลา เห็นเนินซ้อนเนินลดหลั่นสลา น้ำใสตกไหลเป็นทางไหลพุ่งจากสูงสุดทางไหลหลังพื้นล่างสุดทาง สะอโนดาดาดน้ำทาน น้ำใสตระการปานแก้วแววตา ริมทานละลานไปด้วยบุพา ดอกแดงกุหลาบพนาประดับลัดดากล้วยไม้ไพร หนาวเย็นด้วยลมอากาศชื่นชม ดี ทุกยามนาทีลมโบกพัดให้ เหมือนแม้นสวรรค์ชาวไทยทุกสิ่งยวนเย้าหทัยโน้มจิตโน้มใจสุดฝืน เสียงผู้แววดังชวนชื่นดังฟัง เพลง เหมือนลมบรรเลงเป็นเพลงรักชื่น วิววิวพลางพริ้ววันคืนเหมือนกล่อมและยอมจิตชื่นระรื่นด้วยลมพลิ้วพราง สนยามต้องลมอ่อนอ่อนเอ็นลม ปลิวสนยืนเป็นทิวและลิวสลาง หงเหินสุดเหินเนินทางทุกสิ่งดูสวยสะอางทุกแห่งทุกทางตื่นตา เมื่อขึ้นสุดเหนื่อยเมื่อยล้า กาย ครั้นถึงก็คลายหายเหนื่อยเมื่อยล้า ผิวหญิงเมื่อขึ้นถึงยอดภูผา แก้มแดงผิวตึงซึ้งตาเนื้อเต่งโสภาพองโสพัน ทุกคนได้ยนขออยู่ไปจน ตาย เพราะความสบายยอมตายที่นั่น โสโลดฟากฟ้าลาวัน สามโลกไม่แม้นเทียบคันเหมือนหนึ่งสวรรค์ นั่นเอ่ย
เห็นคุณครูเล็กตอนหนุ่มไหมจ๊ะ อ๋อเป็นพระหนุ่มรูปงามเลยนะโอ้กำลังบำเพ็ญตบะเนาะ ตอนนี้ลองให้ทำไปเดินขึ้นใหม่ๆ <laughs> หนุ่มรอบสองรอบสามเนาะ ปัจจัยทุกบาทที่ญาติโยมถวายมาล้วนถูกแปรเปลี่ยนเป็นบุญทั้งสิ้น สาธุจ้า และสำหรับการบวชสามเณรล้านรูปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปครับสาธุสาธุสาธุโอ้ท่านเจ้าคุณสุรินทร์ตั้งไว้นี่เนาะ นี่จะรับรองรับ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป และตั้งใจจะก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาธุจ้าซึ่งจะรับสามเณรประจำได้หนึ่งร้อยรูปสาธุ ปัจจุบันมีพระภิกษุ ประจำสามสิบรูปสาธุ สามเณรประจำยี่สิบห้ารูปสาธุเห็นพระเจ้าเสนาสนะขนาดนั้นน่ะ มีพระสามสิบรูปสามเณรยี่สิบห้ารูป อยู่ประจำนี่จ้ะ นี่หัวใจท่านยิ่งใหญ่ไหม ด้วยเหตุนี้เราจากครูใหญ่ถึงไปช้าๆเนี่ยไม่ทราบนักเรียนเบื่อไหมเนี่ย ปลื้มไหมจ๊ะ อ่านี่จ้ะและยังไม่พอจ้ะ นี่นะเห็นศูนย์อย่างนั้นนี่นะจ๊ะศูนย์นี่เป็นบรรณศาลางั้นนะ ได้ส่ง พระไปเรียนภาษาที่ประเทศศรีลังกาห้ารูปสาธุ เห็นไหมมีวิชั่นขนาดนั้นเลยนี่ ไปเรียนภาษาที่ประเทศศรีลังกาเนาะ จะได้กลับมาเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่ แล้วลูกๆศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ ก็ได้รวบรวมปัจจัยร่วมบุญกองทุนต้นสมบัติวัดละหนึ่งร้อยบาทด้วยครับสาธุสาธุสาธุโอ้ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ จงรวยจงรวย จงรวยอัศจรรย์เกินกว่าอนันต์นิรันดร์กาลจ้า นี่นะโอ้นี่ใครร่วมบุญกับท่านนี่นะโดยเฉพาะลูกๆศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ได้รวบรวมปัจจัยวัดละหนึ่งร้อยบาททีเดียว นี่ดีไหม โอ้นี่นี่นี่จ้ะนี่คือเรื่องราวของพระลูกชายที่อุทิศตนไปปฏิบัติภารกิจ นี่นะจ๊ะที่จังหวัดสุรินทร์นี่เนาะ ดีไหม